Quest เราเหลืออีก200 เมตรกว่าจะถึง เจอแร่ใหม่เก็บแร่ใหม่ด้วยนะฮะ ปัญหาคือเราหิวข้าวมาก ครู่นะแป๊บนึง ต้องสร้างแคมป์แล้ว โอเคถึงเวลาสร้างแคมป์ครับกดตัวทีฮะ สร้างแคมป์ก่อน หาที่วางแคมป์ดีๆก่อนนะแป๊บนึง เราจะได้ทำอาหารได้ฮะ เราขาดแคลนอาหารเราต้องตั้งแคมป์ มีที่ไหนจะตั้งแคมป์ได้มั้งวะ หาที่ตั้งแคมป์ทำอาหารก่อน ตรงนี้ตั้งได้ไหมเนี่ยตั้งแคมป์ทำอาหารโอ้โหทำเลไม่เหมาะเลย เลยสำหรับตั้งแคมป์ไม่มีเลย ไม่ใช่อะไร ตัดไม้ก่อนแล้วกันขาดไม้ เออ เออ เออโอ โอเค ตัดไม้อึบ อ่ะ รอบนี้ละตั้งแคมป์ได้แน่ โอเคตั้งแคมป์ได้ละ ที่เหลือเราต้องการอาหารครับเพราะงั้นเราต้องคราฟอาหาร อาหารขอเป็นเนื้อแล้วกันนะฮะเนื้อ4 ชิ้นโอเค น้ำไม่ต้อง ได้เนื้อแล้วเนื้อแล้วกูได้เนื้อแล้ว หน้าไม้ โอเคได้อาหารละเรามีอาหารกินแล้วฮะ กด C กินอาหารก่อน โอเคกินอาหารไป เรียบร้อย อาหารเราเพียงพอละนอนได้ปะ ในแคมป์นอนได้ปะนอนในแคมป์อะไรเงี้ย <laughs> นอนไม่ได้เว้ยนอนไม่ได้มีแต่แคมป์เฉยๆเอาไว้ทำอาหารกับคราฟของ โอเค เอาละตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ quest นะอาหารเราก็เต็มน้ำเราก็เต็มนะฮะค่า sanity ก็ยังลดไปไม่มาก เอาปืนหน่อยดิ โอ้จะลงไปยังไงวะเนี่ย หาทางลงก่อนนะหาทางลงดีๆก่อน ฟาร์มเนื้อก่อนเนื้อเราหมดอาหารหมด โอ้โหแร่แหล่งแร่นี่หว่า เห็นแล้วต้องขุดว่ะ เห็นแล้วต้องขุดจริงๆแร่เยอะขนาดนี้โอ้มีบ้านคนด้วยเว้ย ฟาร์มแร่ก่อนละ ฟาร์มแร่ฮะ เฮ้ยจระเข้ชาละวัน ชาละวันชาละวันไอเข้ เดี๋ยวบักอันนี้บัก ขุดแร่ก่อน ขุดแร่ไปต่อ เรียบร้อย ใกล้ quest เราแล้วอีกนิดนึง โอ้เขาวางป้อมปืนเรียบร้อยเลยเว้ยบ้านใครวะเนี่ย ป้อมปืนเต็มไปหมดเลย หลังคาไม่ลงลงแต่ป้อมปืน ป้อมปืนเขาอย่างโหดเลย <laughs> เอ้ยเรามาถึงจุด quest แล้ว
All right, pal. Hold it right there and identify yourself.
คุย
You ever hear of...
Oh, yeah. So,
I can't.
well,
I'm right here.
understood.
โอเคไป quest ไปต่อ
Maxi Rodriguez.
I'm a mayfly.
Strange. We tried everything. You can go ahead and...
อาหารกูหมดไม่เหรอ
Now, let's go. Got nowhere. I'm not inclined to.
You have my word.
Does that big
6 months?
Yeah, I figured there's gotta.
I'll check it out.
Yeah.
What is it?
Sometimes.
Why do I...
There was a woman. She didn't look like
The first and...
pregnant.
Hey, oh.
Who the hell knows? We didn't have many other. In the end,
Wait a minute.
they're full of broken.
He really...
Some residents saw anyway.
โอเคเวล2ละ
It's a bit worrying.
You know,
Would you? And the people.
What's the
The difference.
เปิดเสา teleport เรียบร้อยสวัสดีครับคุณผู้หญิง อันนี้ได้แค่แชทเฉยๆไม่มีอะไร ห้องนี้ห้อง quest นี่
Whoever telling it, now I know how the
It's weird.
fear. They surely don't, and it's up to you.
You really...
บักอีกบัก
If only I currently all.
อีกครับพี่น้องบักเข้าไป
Well,
quest เหลืองไปไหนข้างนอก quest เหลืองมันให้ไปที่หมู่บ้านนี่เหรอ โอ้โหไปไกลเนี่ย ไปไกลมากเลยเนี่ย โอ้โห quest เหลืองกูไปไกลมาก <coughs> ระหว่างทางขอไปเปิดเสา warp ก่อนแล้วกัน <sighs> quest เหลืองโคตรไกลเลยดูเมลสิ System ได้ยามากับ Adrenaline Shot โอเค Adrenaline Shot เนี่ยเอาไว้สลับชุบตัวเองฮะ ยา Feather Wing นะฮะ อ๋อ ต่อไปนี่อะไรอ่ะ มีอาหารแล้วก็อาหาร แล้วก็วิ่ง อะไรวะ อยากรู้อ่ะ ต้องลอง ต้องลอง อยากรู้อ่ะ อยากรู้ว่าไอ้ตรง wing นี่คืออะไรเนี่ย wing Tip from data delete take a leap from up high and you get beef guy the way down เฮ้ย อะไรวะ น่าลองว่ะ น่าลองว่ะ <laughs> อะไรวะ อย่าบอกว่าบินได้นะเว้ย ถ้าบินได้นี่ฮาเลย You have wing you have wing wing คือยังไงวะ กด space bar สองทีป่ะ You have wing อะไรคือ you have wing วะ อะไรคือ you have wing <laughs> ไหนบอกกูก่อนที่ you have wing คืออะไร ฉีดยาซะแล้วก็หายต่อม คืออะไร you have wing บอกกูก่อนเซเกม อะไรคือ you have wing ไม่บอกกูเลย you have wing คืออะไร ต้องโดดจากที่สูงป่ะ เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้ อ๋อ โอเค โอเค you have wing you have wing เมื่อกี้ อย่างนี้เปล่าวะไหนเอาอีกทีดิ อ๋อ กด space bar ค้างไว้ โอเค
Someone there?
รู้เรื่อง
Please. Can you help me?
ฮะ ใคร
I'm begging you. I'm wounded.
เสียงใครวะ ใครหิวหมี มี quest สองจุดวะ โอ้ quest สองจุด ไปไงดีวะเนี่ย ไปทางขวา เดินตามสะพานไป เลาะเลาะไป เข้าผ่านหมู่บ้านไป โอ้โห แม่งเอ้ย ขึ้นขวาไป ทางมึงลับซับซ้อน ซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศมาก มืดปะเห็นแล้วต้องยิงว่ะ เห็นแล้วต้องยิงว่ะ เห็นแล้วต้องยิง มันใครอะคนหรือผี คนหรือผี คนหรือผี ยิงก่อนดิ
Time to wake up. Time to wake up. Goodness no.
ใครวะ
I have.
Oh my, please.
ไม่รู้เหมือนกัน คนหรือผี แต่ยิงไว้ก่อน นั่นอะไร คนหรือผี คนหรือผี คนหรือเปล่า ไม่รู้ ช่างแม่ง คนนอนท่าเดียวกันหมดเลยเว้ย ไม่มีท่านอนท่าอื่นแล้วเหรอ ถึงเวลาออกเดี๋ยว ออก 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 <coughs> quest อย่างเยอะ ระหว่างทางเจอทรัพยากรเดี๋ยวเราต้องขุดทรัพยากรก่อนนะ ขุดแร่ครับเอ้ย อย่าบอกนะว่า pickaxe พังอ่ะ คิดว่า pickaxe พัง pickaxe พังว่ะสร้างก่อนดิ สร้างได้ป่าวะ มีที่ไหนสร้างได้บ้าง สร้างวางแคมป์วางแคมป์แคมป์คนงาน แคมป์ ขอวางแคมป์หน่อย เราต้องการ pickaxe เหรอพอปะวะ โอ้โหไม่พอวะคา pickaxe ไม่ได้ ต้องกลับบ้านอย่างเดียวแล้วงานเนี่ย เอาวะ ต้องกลับบ้านอย่างเดียวแล้ว ของอยู่ที่บ้านหมดเลยต้องไป craft pickaxe ใหม่ กลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปซื้อรถเดี๋ยวทำรถทำโรงจอดรถ น่าจะทำได้หรือเปล่า ยังทำไม่ได้ยังไม่ได้ฟาร์มพวกหมู่บ้านในเมืองใหม่เลย ต้องไปฟาร์มของเมืองใหม่ โอเคตอนนี้เราก็กลับมาที่บ้านละ ก่อนอื่นเลยเราต้อง เมื่อกี้ขาดอะไรนะ pickaxe ใช่ไหม กลับมาบ้านละ pickaxe ตอนนี้เราเอา pickaxe bronze ได้ปะ pickaxe bronze ต้องใช้ bronze ingot อ้าวปะ bronze ingot bronze ingot ก็ bronze ingot มา ต่อไปก็เผาก่อน furnace ก่อน bronze ingot จัดไปเลยเยอะๆตึงๆ98ใช้เยอะแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้น อันนี้จัดไป94 charcoal จัดไปเลยฮะ99มาเผาแบบเต็มที่เผาแบบเต็มพิกัด อาหารเนื้อ เราได้แค่3ชิ้นเหรอ อันนี้อะไรอะเนื้ออะไรอะ เนื้อแผ่น เอาก่อน ของต้องใช้ว่ะ นี่บวกอาหารเท่าไหร่เนี่ย อันนี้บวกอาหารเยอะว่ะเอ้ยอันนี้อาหารกระป๋อง red berry ของในกระเป๋าตอนนี้มีกี่อันแล้วมีอยู่36โอเค กระสุนปืนตอนนี้มีปัญหาเรื่องอาหารอย่างเดียว ค่า sanity 1ถ้าเปิดไฟฉายจะหายไหม ไม่หายต้องนอนว่ะ นอนระหว่างรอคราฟของแล้วกัน รอสักแป๊บนอนรอ รู้สึกว่าทำไมมันถึงไอ้นี่ไม่ได้วะทำไมมันถึง-1วะเป็น1ตัว1แดงๆเลยอะ นอนพักฟื้น โอเคเรียบร้อย ไม่รู้เผาได้เสร็จยัง เดี๋ยวต้องคราฟปืน tier 2ด้วย โอเค อันนี้ได้น้อย ต้องเป็น red berry red berry ได้เยอะ เป็นแบบไอกระป๋องอาหาร บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่กับ red berry สองอันนี้ได้เยอะ ต้องไปหาเก็บ red berry กับบลูเบอร์รี่ ส่วนอันนี้เป็น hawthorn hawthorn กับบลูเบอร์รี่ เอ้าบลูเบอร์รี่ก็มีแต่ว่ามันมีน้อยนี่เอง มันเลยไม่ได้ ต้องเป็นบลูเบอร์รี่3โอเค อันนี้เป็น wheat เป็น flatbread เป็นขนมปัง อันนี้เป็น pumpkin อันนี้ส้ม อันนี้เป็นปลา เอ้ย ตกปลาดีกว่าไหมเนี่ยฮะ grilled fish เนี่ย เออ ตกปลาทำอาหารดีกว่าไหม แต่ค่า sanity ลดอย่างเยอะเลยนะ energy ฮะ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ปลาดิบ อ๋อ ถ้าเกิดเราแบบว่าเอาปลากินดิบๆเลยค่า sanity ลดเยอะ แต่ว่า energy บวกน้อย แต่ว่าถ้าเกิดเอามาเป็นปลาย่างแล้วเนี่ย มันจะได้ค่า energy เยอะมาก แล้วก็ค่า sanity จะไม่ลดเลย เอ้ย ต้องตกปลาละ ต้องตกปลาละ กูต้องตกปลาละ <laughs> กูต้องทำเบ็ดตกปลาละ ไม่ได้ละ เบ็ดตกปลา เอ๊ะ เบ็ดตกปลา เรามีเบ็ดตกปลายังวะ เบ็ดตกปลา ต้องทำเบ็ดตกปลาก่อน เบ็ดตกปลาเหยื่อปลา อันนี้ทำเหยื่อก่อนเลย จัดไปเลย99แล้วก็ทำเบ็ดตกปลาอันนึง อันนี้เหยื่ออะไรวะ เหยื่อทำจากข้าวโพด เป็นเหยื่อปลา <coughs> โอเค รอของเผาเสร็จ โคตรนานอะ โคตรนานกว่าจะเสร็จแต่ละอัน 13 นาที โอ้ นานโคตรโคตร ตอนนี้ skill เราเพิ่มได้อย่างเนี่ย คาร์เดล ดู mimetic ของเรามี mimetic 8ตอนนี้มี 8 ใช่ป่ะ เราจะ up skill อะไรเพิ่มดีอ่ะ ตัวแรกเป็น total อ๋อ tutorial ตัวที่2นี่คือบอส บอสเนี่ยเราเพิ่งตีไปเนาะ บอสตัวที่3ก็คือ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะอัพอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวนะ อัพอะไรดี อัพของที่สำคัญสำคัญก่อน อันนี้ป้อมบ้าน อันนี้อาหารตกปลา อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นปลาตากแห้ง อันนี้เป็น เก็บน้ำ เก็บน้ำ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ Biomass Generator เป็นพวก เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนเนาะ อันนี้อะไรอ่ะ อะไรไม่รู้เหมือนกันอะ ดูไม่ออก ดูอุปกรณ์ก่อนสิ อันนี้คราฟปืน AK ได้ เอาเลย เอาปืน AK ด้วย ตอนนี้คราฟปืน AK ได้แล้ว เป้าหมายต่อไปต้องเวล 15 ก่อน ถึงจะ สร้างได้เนาะ เป็นโต๊ะ คราฟปืนระดับ intermediate โอ้โห มีโต๊ะคราฟปืนขั้น2ด้วย แม่ โต๊ะคราฟปืนขั้น2ว่ะ AKM ปืนกระสุน AK นี่อะไรเนี่ย คือปัญหาต่อไปของเราคือเรื่องรถ จะคราฟรถยังไงดีวะเนี่ย มอเตอร์ไซค์ โอ้โห ต้องไปฟาร์มของที่ map ใหม่ ไหนดูสิ ฝั่งคาร์เดล คาร์เดลตอนนี้พี่ใช้เป็นหน้าไม้ damage แรงขึ้น แค่นั้นอย่างเดียว ส่วนอันที่2นี่ rifle shotgun rifle shotgun SR คริ อันนี้เป็น sniper rifle LMG rifle ตอนนี้เรายังไม่มี sniper rifle เนาะ SR คริ อยากได้ sniper rifle อยู่เหมือนกันนะ แต่ยังไม่มีปืน sniper rifle เลย เอาเป็น rifle เนี่ยนะ หรือ shotgun นี่ เอา rifle แล้วกัน มันใส่ได้ช่องเดียวนี่นะ นี่คืออะไรอะตีแล้วประชิด damage แรงขึ้น หน้าไม้แรงขึ้น หรือกระสุนปืนดี แต่หลักๆเราใช้หน้าไม้เป็นหลักอะ ก็เลย up skill หน้าไม้เป็นหลัก ไหนอันนี้เสร็จยังเนี่ย อะไรเสร็จแล้วบ้าง ระหว่างนั่งรอโต๊ะนี่มันช่างนานซะจริงๆเลย กี่นาทีเนี่ย โอ้ เรียบร้อยเสร็จแล้วอันหนึ่งฮะ เหลือทองแดงกับถ่าน ไหนดิเรา craft ปืนใหม่ได้ยัง craft ปืนใหม่ได้ยังวะ ขอปืนใหม่หน่อยดิ tier 2ยังขาดทรัพยากรอีกอันหนึ่งก็คือ อันนี้คืออะไรวะ all purpose plastic ส่วนนี้มีแล้ว ingot นี้มีแล้ว ต่อไปก็อันนี้ก็ต้องเป็น standard part กับ beryllium crystal ต้องไปสำรวจ stronghold level ระดับ 11-20 ก็คือ map ต่อ map ใหม่นั่นแหละ อันนี้ปืนนี้ อันนี้ craft ได้แล้วของเราครบแล้ว ก็คือต้องไปลุยสักหมู่บ้านหนึ่งเอาให้ติ๊กถูกสักหมู่บ้านหนึ่งก่อนเราถึงจะ craft ปืนใหม่ได้ โอ้ มีลูกซอง ลูกซองไหนๆก็ craft ลูก craft tier 2เลยดีกว่าเนี่ย พวกปืนอันใหม่เนี่ย ปืนเลยเนี่ยรอ craft tier 2เนี่ย tier 1ไม่ค่อยอยาก craft เท่าไหร่ AK damage โคตรเบาอ่ะดูดิ27อ่ะ ดู pistol ดิ magnum เรา136พิ magnum เรายังแรงกว่าอีก ดู AK tier 1ดิ AK tier 1แม่ง27เว้ย ถ้าจะเอา AK เอา tier 2ดีกว่าไหม mag 40 sniper rifle ไม่มี มีแต่ assault rifle มี crossbow crossbow แรงสุดละ <laughs> crossbow นี่แรงสุดละ อาวุธมีอีโต้อันหนึ่ง shotgun ก็เฉยๆอะแต่ว่า43 6 6นัด โอ้ยยิงแบบว่ายิงอัดประชิดก็โอเคนะ ปืนกล tier 2ยังไง magnum ไอ้เนี่ย Hunter 500 S ดีกว่า ปืนลูกโม่ ลูกโม่ดีกว่า ไอ้ปืนนี้ mag 7ก็จริง damage 90 damage 136เอาเนี่ยแหละยังไงอันนี้ดีสุดแล้ว tier 2จัด tier 2ไปก็จบ อยากได้ปืนพกแรงๆจังเลย craft อะไรเสร็จยังวะเนี่ย ยังไม่เสร็จสักอันหนึ่งเหรอ บรอน บรอนได้แล้ว craft bronze อันหนึ่ง โอ้รอ craft ยาวเลย ยาว รอยาวเลยงานนี้ หลายอัน อันนี้อะถึงไหนแล้ว ต้องไปฟาร์ม tin ore charcoal จัดไป เอา charcoal เพิ่มหน่อย charcoal ของขาดว่ะ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ละรออย่างเดียวทำได้แค่รอ ในนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย มีกระสุนไรเฟิล แล้วก็อาหารเน่าๆ อาหารเน่าอย่าบอกนะว่าอาหารที่เราหายไปเพราะว่าอาหารมันเน่า คืออาหารเนี่ยต้องรีบกินใช่ไหม ไม่งั้นมันเน่าใช่ไหมเชี่ยมึงจะเหมือนจริงเกินไปละอาหารแม่งเน่าได้ด้วย ยอดรีบกินเลย คือต้องทำไว้พอกินเว้ย แสดงว่าต้องมีตู้เย็น มันต้องมีตู้เย็นไหนดูดิเฟอร์นิเจอร์ มันต้องมีตู้เย็นผมเชื่ออย่างนั้นมันต้องมีตู้เย็น ไลนิ่ง เดี๋ยววะตู้เย็นอะ ถ้ามีตู้เย็นนี่ฮาเลยนะ radio upright piano มันต้องมีตู้เย็นดิ ต้องทำเนื้อตากแห้งไหมมันจะได้ไม่เน่า เนื้อไม่เน่าอ่ะ รออย่างเดียวฮะรอของ craft เสร็จฮะตอนนี้ไม่ได้รออะไรรอของ craft ทำอะไรไม่ได้เลย คือต้องรอของ craft อย่างเดียว เมื่อไหร่มันจะเสร็จก็ไม่รู้รอไปหลายนาทีฮะรอยาวๆฮะ โอเคเดี๋ยวพอของ craft เสร็จแล้วเดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยอัดคลิปใหม่อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะไปลุยสำรวจ map วิ่งทำ quest แล้วก็ตีบ้าน map ใหม่ด้วย